สาวๆ ดูนี่สิ พวกเราเป็นเด็กที่น่ารักมากเลยเนาะ ลูซี่ นิกกี้ และไคลี่ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่มีอะไรมาแยกพวกเราออกจากกันได้หรอก ยกเว้นจะมีคนมารับพวกเธอไปเลี้ยงน่ะ สาวๆ สวัสดีเธอสิจ๊ะ นี่คุณคอร์ตนี่นะ เธออยากมารับเด็กไปเลี้ยงน่ะ
Wow.
โอ้ ทุกคนน่ารักกันมากเลย
Mm.
จะรับคนไหนไปเลี้ยงดีนะ ฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะค่ะ
Oh.
ไคลี่เธอชอบรองเท้าสุดหรูคู่นี้มาก ฉันตัดสินใจได้แล้วค่ะ งั้นหนูไปเป็นลูกสาวของฉันนะจ๊ะ แต่ดูเหมือนว่าเธออยากจะพาน้องสาวของเธอไปด้วยอ่ะ แฝดสามแบบนี้แยกกันไม่ได้หรอกนะ แต่คอร์ตนี่ไม่มีเวลาสำหรับเรื่องแบบนี้หรอก สาวๆ ยังไงพวกเราก็ต้องได้เจอกันอีก และแล้วเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น แฝดสามต้องถูกแยกตัวกันแล้ว ตอนนี้เหลือแค่สองคนแล้ว โอ้ นั่นใครกันน่ะ ทุกคนฟังทางนี้เลยนะ ฉันมาที่นี่เพื่อรับเด็กไปเลี้ยง งั้นหนุ่มน้อย นายจะมาเป็นลูกชายของฉันไหม ไม่ครับ ไม่ไม่ ผมไม่เป็นหรอก อ๋อ ใช่แล้วล่ะ นายเป็นอาจารย์ใหญ่นี่นา เข้าใจละ งั้นสาวน้อย ตามฉันมาเลย ได้เลยค่ะ
Uh-huh.
ลูซี่เธอไปแล้วล่ะ
Goodbye.
ตอนนี้นิกกี้ก็ต้องอยู่คนเดียวแล้วล่ะสิ การเข้าไปอยู่กับครอบครัวใหม่ก็มีอะไรให้ท้าทายใหม่ๆอยู่เสมอ ดูเหมือนว่าเช้านี้ลูซี่จะมีเรื่องให้ทำเยอะเลย ตื่นได้แล้วจ้าสาวน้อย เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ไฟไหม้ที่ไหนเหรอ นาฬิกากำลังเดินอยู่นะจ๊ะ รีบไปแต่งตัวเลยเร็วเข้า รีบแต่งตัวให้เสร็จก่อนที่ไม้ขีดก้านนี้จะหมด
Uh-huh.
เข้าใจไหมเออ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ลูซี่คิดไว้เลยอะค่ะ รอแป๊บนะคะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันต้องแปรงฟันก่อนแล้ว ใช่ละ ตอนนี้คงไม่มีเวลาให้แต่งหน้าหรือทำผมอะไรหรอกนะ โอเค หมดเวลาแล้วล่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ตอนนี้ถึงเวลาไปโรงเรียนแล้ว ดูเหมือนว่าทหารตัวน้อยจะทำภารกิจสำเร็จแล้วล่ะ ก็ใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะ คุณพ่อเขาต้องอย่าลืมจัดการเศษพวกนี้ด้วยนะ นี่ก็เพื่อความสุขของเธอนั่นแหละ ไคลี่เธอทำได้ดีมากเลย คุณแม่คนใหม่ของเธอนั้นเยี่ยมมาก คุณแม่คะ วันนี้เราไปทำสปากันดีกว่าค่ะ ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยล่ะลูก ความสวยงามนั้นเป็นเรื่องที่สนุกเสมอ งั้นพวกเราไปสปาที่หรูหราที่สุดกันเลยดีกว่าจ้า ขั้นแรก เดี๋ยวช่างเสริมสวยเขาจะดูแลใบหน้าของคุณแม่ให้ก่อน เธอจะต้องได้ลองทุกอย่างเลยล่ะ คุณแม่สวยมากเลยล่ะค่ะ
Wow.
ช่วยทำให้ลูกสาวของฉันเป็นเจ้าหญิงตัวน้อยทีนะคะ
Wow.
ได้เลยค่ะ แล้วถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามแผนล่ะ ถ้าเกิดไคลี่กลายเป็นสัตว์ประหลาดแบบนี้แล้วจะทำยังไง วันนี้ไม่เอาเรื่องเสริมสวยแล้วล่ะ นี่มันเสี่ยงมากเลยนะ พวกเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้กันอีกแล้วนะจ๊ะไคลี่ พอกันที ดูเหมือนว่าคุณแม่คนใหม่จะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ตอนที่ไม่มีพี่น้องอยู่ด้วยแบบนี้มันเหงามากเลย ฉันจะทนอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว ต้องหาวิธีหนีออกไปก่อนแล้ว แต่ฉันจะออกไปทางประตูไม่ได้แล้วนะ อาจารย์ใหญ่เนี่ยเดินตรวจตราห้องโถงอยู่เสมอเลย ต้องหาวิธีอื่นแล้ว แล้วถ้าเป็นหน้าต่างล่ะ ต้องทำเชือกขึ้นมาจากผ้าห่มพวกนี้ก่อน เรียบร้อย ถึงเวลาออกไปกันแล้ว มันสูงมากเลยอะ กล้าๆหน่อยสินิกกี้ เนี่ยเพื่อพี่น้องของฉันเลยนะ ลูซี่ ไคลี่ ฉันกำลังไปหาพวกเธอแล้ว เอ้ย เธอทำได้แล้ว แล้วคราวนี้จะไปทางไหนดีอะแต่คุณหลอกอาจารย์ใหญ่ไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ กลับห้องเดี๋ยวนี้เลยนะ นิกกี้ แล้วห้ามหนีแบบนี้อีกล่ะ มันต้องมีทางอื่นอีกสิ อิสรภาพอยู่ใกล้นิดเดียว อีกแค่นิดเดียวเอง เธอไปไหนหรือจ๊ะนิกกี้ วันนี้เธอไปทำความสะอาดห้องครัวเลยนะ รีบไปทำเลย ลูซี่มีปัญหาใหญ่แล้วล่ะ มีแต่คุณพ่อเท่านั้นที่สามารถช่วยเธอได้ มีอะไรเหรอลูซี่
What?
เออพ่อคะ หนูโดนเพื่อนที่โรงเรียนแกล้งอะค่ะ อเล็กซ์ทำตัวไม่ดีเลย หนูทนไม่ไหวแล้ว ไม่อยากไปโรงเรียนแล้วค่ะ หยุดร้องได้แล้วนะจ๊ะลูกรัก หนูเนี่ยเป็นนักสู้ตัวจริงนะ ลูซี่ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้ การ warm up นิดหน่อยน่าจะทำให้เธอดีขึ้น พวกเราก็จะได้เริ่มทำเรื่องสำคัญกันได้แล้ว นี่คือศัตรูของหนูนะ จัดการเขาเลย นี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก ลูซี่ต้องจัดการเขาได้แน่นอน และนี่แหละคือเคล็ดลับพิเศษ ดูแล้วเรียนรู้ไว้นะจ๊ะลูกรัก โอ้ พ่อคะ พ่อคิดว่าหนูควรจะทำแบบนี้จริงๆเหรอคะ ไรอันเขาทำเกินไปหน่อยปะเนี่ย พ่อคะ นี่กี่นิ้วเหรอคะ สามนิ้วจ้ะ แต่ตอนนี้ฟันร่วงไปอีกซี่แล้วล่ะลูก ทุกอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้ในการต่อสู้แบบนี้ ตอนนี้ลูซี่มีประสบการณ์ด้านการต่อสู้แล้ว เธอจะต้องไปเอาคืนเจ้าหนุ่มนิสัยไม่ดีคนนั้นให้ได้ นี่นาย หวังว่าจะไม่เห็นหน้านายแถวนี้อีกนะ เธอคิดว่าเธอเป็นใครฮะ เจ้าเด็กน้อย ยังไงเธอก็สู้ฉันไม่ได้หรอก แล้วพวกเราจะได้รู้กัน นี่พ่อหนุ่ม นายน่าจะเจอคู่ต่อสู้ที่เหมาะกับนายหน่อยนะ เขาจะต้องได้รับโทษของเขาแล้วล่ะ ภารกิจสำเร็จแล้วล่ะลูซี่ ตอนนี้โรงเรียนก็ปลอดภัยแล้ว แต่ดูเหมือนว่าฟันจะหลุดไปอีกซี่แล้วล่ะ พ่อคะ หนูโชคดีมากเลยที่มีพ่ออยู่ด้วยอ่ะ ไคลี่ หนูต้องชอบมันมากแน่นอน งานประกวดนางงามไงจ๊ะ หนูอยากลงสมัครหน่อยไหม คำถามนี้ตลกมากเลยอะไคลี่ต้องลงสมัครอยู่แล้ว
Wow.
คุณแม่เนี่ยเป็นตัวจริงเรื่องการประกวดแบบนี้เลย
Yay!
เธอจะช่วยเตรียมตัวให้ลูกสาวพร้อมกับการประกวดครั้งนี้เอง แล้วทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี ไคลี่ได้เข้ามารอบสุดท้ายด้วยล่ะ แต่มงกุฎกลับตกไปเป็นของคนอื่น นี่มันไม่แฟร์เลย
What?
การตัดสินนี้มันแย่สุดๆ ฉันต้องคุยกับเธอหน่อยแล้วล่ะสาวน้อย รีบเปลี่ยนตัวผู้ชนะเดี๋ยวนี้เลยนะ ตามที่คุณสั่งเลยค่ะคุณผู้หญิง
Yeah.
และนางงามที่สวยที่สุดในค่ำคืนนี้ก็คือไคลี่ เห็นไหมล่ะจ๊ะ เจ้าพวกขี้แพ้ ฉันบอกแล้วว่าฉันต้องชนะแน่นอน ลูกรัก ถึงเวลาที่เราต้องไปกันแล้วละจ้ะ เราต้องไปแข่งกันอีกหลายรายการเลยนะ
Yes!
ถ้ามีคุณแม่แบบนี้ ไคลี่คงชนะเสมอแหละ
Yeah.
แต่บางทีความโด่งดังก็อาจจะทำให้คุณล้มลงได้ งั้นฉันหนีไปตอนที่ออกมาเดินเล่นดีกว่า
Hmm.
ตอนนี้ก็เหลือแค่ต้องปีนข้ามรั้วนี้ไปก่อน
Yeah.
เย่ นี่ไงล่ะ ที่เขาเรียกว่าอิสรภาพ โอ้ขอโทษทีนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจอะเธอไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เธอโดนจับได้แล้ว โดนกักบริเวณไปเลยนะนิกกี้ เธอจะได้เจอพี่น้องของเธออีกไหมเนี่ย พ่อคะ พวกเราจะออกไปข้างนอกแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ หนูไม่มีชุดจะใส่แล้วอะ พ่อก็ดูเองสิ ทุกตัวมันเก่าแล้วก็น่าเกลียดหมดแล้วอะ มานี่เลยค่ะ สงสัยลูซี่จะต้องสอนคุณพ่อของเธอช้อปปิ้งหน่อยแล้วล่ะ นี่มันช่างบังเอิญจังเลย ไคลี่ก็อยู่ที่นี่เหมือนกันเหรอ เธอและคุณแม่อยากจะมาใช้เงินในบัญชีสักหน่อยน่ะ ลูซี่
Mm.
ฉันดีใจมากเลยที่ได้เจอเธอ นี่มันพี่น้อง reunion
Oh.
ต้องถ่ายรูปหน่อยแล้วล่ะ Oops นี่ต้องเป็นหายนะแน่เลย แต่คุณไรอันเขาก็มีหน้าอกที่แข็งแรงของเขาให้เธอคอยซบอยู่แล้ว เดินระวังระวังหน่อยสิครับคุณผู้หญิง งั้นเดี๋ยวผมช่วยอุ้มคุณไปส่งที่รถก็แล้วกันนะครับ นี่แหละคือตอนที่ความรักมักจะเกิดขึ้น พวกเขาเกิดมาคู่กันจริงๆเลยเนาะ
Oh.
คุณเรียกฉันเหรอคะอาจารย์ใหญ่ ใช่แล้วล่ะ เข้ามาได้เลยนะนิกกี้ ทำตัวตามสบายเลยนะ พวกเขาต้องการจะรับเธอไปเลี้ยงน่ะ มาทำความรู้จักกับพวกเขาสิจ๊ะ นี่มันพี่น้องของฉันนี่นา พวกเขาปลอมตัวมาช่วยนิกกี้กันน่ะ แค่ต้อง นี่มันความลับ แต่อาจารย์ใหญ่ไม่ใช่คนที่หลอกง่ายๆหรอกนะ เขาไม่ชอบการแสดงละครแบบนี้เลย พวกเราเจอลูกสาวที่เราอยากจะรับไปเลี้ยงแล้วล่ะค่ะ งั้นขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ ลูกโป่งพวกนี้ของคุณกันแล้วกันค่ะ โอ้ไม่นะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน พวกเราคงต้องตามคุณพ่อคุณแม่ของพวกคุณมาที่นี่แล้วล่ะ นี่มันรับไม่ได้เลยนะ เด็กๆจะต้องได้รับการสอนที่ถูกต้อง โอ้สงสัยไคลี่กับลูซี่ พวกเธอจะมีปัญหาแล้ว พวกเธอทนอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ไหว แฝดสามอย่างพวกเธอก็ควรจะได้อยู่ด้วยกันสิ ลูซี่ตัดสินใจแล้วล่ะ เธอจะหนีออกจากบ้านนี้ นิกกี้ก็ตั้งใจแบบนั้นเหมือนกัน คุณเควินคะ ฉันฉลาดกว่าที่คุณคิดเยอะเลย หวังว่าฉันจะไม่ต้องมาเจอคุณอีกนะคะ ไคลี่ก็ไม่ยอมพลาดโอกาสนี้เหมือนกัน เธอมีคุณแม่ที่ดีมาก แต่ยังไงน้องสาวก็ต้องมาก่อนเสมอ แล้วตอนนี้ฉันจะต้องไปทางไหนละเนี่ย แน่นอนก็ต้องไปช่วยนิกกี้ก่อนไงล่ะ โอ้ลูซี่ เธอทำฉันตกใจหมดเลยอะฉันคิดถึงเธอมากเลย งั้นพวกเราไปช่วยนิกกี้กันก่อนดีกว่า เธอมาแล้วล่ะ ที่นี่มันไม่ปลอดภัย พวกเราไปกันก่อนเถอะ แต่การหลบหนีนี้จะไม่มีใครรู้จริงๆหรอ ลูกสาวของฉันไปไหนแล้วเนี่ย เธอถูกลักพาตัวหรือเปล่านะ คอร์ตนี่ก็กำลังตกใจอยู่เหมือนกัน พวกเขาต้องรีบไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าก่อนแล้ว โอ้ นายก็มาที่นี่เหมือนกันเหรอ นี่มันบังเอิญสุดๆ เชิญเลยครับคุณผู้หญิง เชิญก่อนเลยครับ ไรอันเขาไม่ค่อยคุ้นเคยกับการเคาะประตูสักเท่าไหร่ นี่อาจารย์ใหญ่ คุณมีปัญหาแล้วล่ะ ลูกสาวของพวกเราอยู่ไหนกันฮะใจเย็นๆก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ ผมรู้แล้วล่ะครับว่าจะไปหาพวกเธอที่ไหน แน่นอน สาวๆก็ต้องมาอยู่ที่คาเฟ่สุดโปรดของพวกเธอนี่แหละ ที่เนี่ยเป็นที่ที่พวกเธอมีความสุขกัน และเป็นที่ที่วางแผนการหลบหนีทั้งหมด แต่ดูเหมือนว่าปาร์ตี้นี้จะจบลงแล้วล่ะ ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วสาวๆ และไม่ต้องมาถามอะไรเลยนะ มันจบแล้วล่ะ อย่าเสียใจไปเลยนะจ๊ะนิกกี้ นี่จ้ะ ของกินแบบนี้มักช่วยได้เสมอ คุณเควินเนี่ยไม่ได้เป็นคนร้ายกาจอะไรหรอก มันเป็นแค่งานของเขา พี่น้องสามคนนี้เธอมีความผูกพันกันเป็นพิเศษ พวกเธอสามารถรู้สึกถึงกันและกันได้ ฉันต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย โลกนี้มันโหดร้ายมากเลย ขนาดคุณพ่อคุณแม่ยังรักษาหัวใจที่แตกสลายของพวกเธอไม่ได้เลย โดนัทก็ช่วยไม่ได้ด้วย ของขวัญจากคุณแม่ก็เหมือนกัน อย่าพยายามเลยค่ะ ยังไงพี่น้องก็มาก่อนเสมอแหละ คอร์ตนี่เธอรู้แล้วเหรอว่าจะต้องทำ ไรอัน นั่นคุณหรือเปล่าคะ พวกเราต้องคุยกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ นี่มันเป็นเรื่องความเป็นความตายเลยนะ มันง่ายมากเลย เพื่อที่จะทำให้พวกเธอมีความสุขนั้น เราต้องมาเป็นครอบครัวเดียวกัน สาวๆ ลืมตาเลยสิจ๊ะ เซอร์ไพรส์ เย้ พี่น้องได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว ตอนนี้ชีวิตก็ดีขึ้นเยอะเลย ไรอันพร้อมจะทำตัวเป็นลูกผู้ชายแล้วล่ะ คอร์ตนี่ คุณจะแต่งงานกับผมไหมครับ ความฝันของเธอเป็นจริงแล้วล่ะ ได้อยู่ด้วยกันในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่รักกันแบบนี้ อะไรจะดีไปกว่านี้ล่ะ คุณชอบฝาแฝดคนไหนมากที่สุดหรอ ระหว่างไคลี่ นิกกี้ หรือลูซี่ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow